สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้พูดถึงการที่ทางกรมการปกครองได้เปิดเผยชื่อสกุลประธานนะครับจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสสำคัญที่จะทรงมีพระชันษาครบ100 ปีนะครับต้องบอกว่าแต่ละชื่อแต่ละนามสกุลเนี่ยมีความหมายดีๆเป็นชื่อที่ไพเราะทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะแต่ละชื่อเนี่ยความหมายมงคลทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งทางสมเด็จพระสังฆราชนะคะทรงประทานชื่อสกุลมาตั้งแต่ปี
ครับ
2554 ค่ะกว่า 27,000 ชื่อสกุลนะคะส่วนปีนี้ค่ะกรมการปกครองก็บอกเลยว่ามีการประทานนะคะชื่อสกุลมานะคะจำนวน 2,556 ชื่อสกุล
ครับ
โดยจะเปิดให้จองผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่ทราบนะครับแล้วก็จำนวนที่ได้ประทานลงมาเนี่ยมีจำนวนเท่ากับปีพ.ศ. 2556 ในปีนี้เลยนะครับยกตัวอย่างชื่อสกุลประธานจากสมเด็จพระสังฆราชอันเป็นชื่อสกุลที่พระองค์ได้ทรงตั้งให้แล้วก็อธิษฐานจิตให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นกตจิตไมตรีแปลว่าผู้มีจิตใจอันงดงามครับหรือขจรกิติพิเชียรแปลว่ามีเกียรติดุจเพชรอันขจรรุ่งเรืองหรือคงกิจสำริดนะครับกิจการที่ประสบความสำเร็จหรืองามเลิศอารีครับแปลว่ามีความดีความงดงามและมีความเอื้อเฟื้อหรือเจริญเตชะสิทธิ์แปลว่ามีความเจริญมีอำนาจแล้วก็มีเดชครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีตัวอย่างสกุลนะคะอย่างเช่นชัยพันพัชระค่ะแปลว่ามีชัยชนะดุจประกายแห่งเพชรนะคะณัฐโชติสุนทรอันตั้งอยู่ในความรู้ที่รุ่งเรืองมีความดีและความงามปณิชยกุลค่ะแปลว่าตระกูลที่มีกิจการค้าอันมั่นคงนะคะยังมีพลสิทธิ์ทางกูลค่ะแปลว่าอันมีหน่อเนื้อแห่งทรงพลังแล้วก็ความสำเร็จรุ่งเรือง
ครับ
แล้วก็ยังมีนะคะฤกษ์สุภพีระค่ะแปลว่าผู้กล้าหาญแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองดีงามนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมหรือว่าครอบครัวไหนที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถเข้าจองใช้ชื่อสกุลประธานดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อวงตระกูลได้ด้วยการเข้าไปตรวจสอบชื่อสกุลประธานที่อย่างที่บอกไปว่าปีนี้เนี่ยนะครับมีถึง 2,556 ชื่อสกุลจากที่เว็บไซต์นะครับที่ขึ้นอยู่นี้ www.dopa.go.th ครับหรือทางเว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th ครับ
ค่ะหลังจากนั้น
ก็เข้าไปดูได้
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ให้คัดเลือกชื่อสกุลประธานเผื่อไว้นะคะจำนวนประมาณ 5-8 ชื่อสกุลค่ะแล้วก็
ครับ
เรียงลำดับนะคะตามความต้องการที่ชื่นชอบค่ะนำชื่อสกุลที่คัดเลือกไว้พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านไปยื่นต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะเพื่อจดทะเบียนตั้งชื่อสกุลใหม่ให้ถูกต้องต่อไปซึ่งคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่โทร
ครับ
027917017 ถึง 19 นะคะ
ทั้งนี้นะครับทางกรมการปกครองได้ระบุข้อกำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าทางชื่อสกุลทั้งหมดที่ได้ประทานลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของทางกรมการปกครองห้ามมิให้บุคคลอื่นนำไปหาประโยชน์ส่วนตนนะครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะได้เลือกนามสกุลเพราะๆเนี่ยนะคะทราบกันหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยนามสกุล
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยคือใครใครเป็นคนได้นามสกุลแรกไป แล้วได้เป็นมาอย่างไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากกันด้วย
แล้วก็นามสกุลที่ว่านี้นามสกุลว่าอะไรด้วยนะครับ โดยคนไทยที่มีนามสกุลเป็นท่านแรกคนแรกของประเทศไทยก็คือเจ้าพระยายมราชหรือปั้นสุขุมครับ ท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในสมัยนั้น โดยได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครับ โดยก่อนหน้านั้นคนไทยเราก็ยังไม่มีนามสกุลใช้กันนะครับ ก็มีแต่ชื่อโดดๆแล้วก็ยังซ้ำกันอยู่มากนะครับ อย่างเช่น อินจันมั่นคงแดงดำขาวเขียวต่างๆนานา เวลาเรียกกันเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นแดงไหนดำไหนนะครับ
ค่ะทำให้ทางรัชกาลที่ 6 นะคะ ได้มีพระราชดำริที่จะให้คนไทยมีนามสกุล เพื่อเป็นหลักฐานในการสืบเชื้อสายนับพี่นับน้องกันได้ถูกต้องค่ะ
ครับ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ให้พระราชบัญญัตินามสกุลขึ้นค่ะ ในวันที่ 22 มีนาคม ปี 2455 นะคะ และบังคับใช้เป็นกฎหมายค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2456 เป็นต้นไปค่ะ
ก็เป็นร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งในปีที่มีการประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายนั้นทางรัชกาลที่6เนี่ยทรงพระราชทานนามสกุลแรกก็คือสุขุมนะครับให้กับเจ้าพระยายมราชอย่างที่บอกไปก็คือท่านชื่อว่าปั้นสุขุมนะครับเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2456 นอกจากนี้ในบทความที่มาของนามสกุลในประเทศไทยจากเว็บคลังปัญญาก็ยังระบุครับว่ามีสกุลพระราชทานอื่นๆในสมัยนั้นมากมายนะครับยกตัวอย่างอย่างที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นมาลากุลหรือพึ่งบุญณมหาชัยหรือไกรฤกษ์เป็นต้นครับ
ค่ะซึ่งหลังจากมีพระราชบัญญัติขนานนามสกุลขึ้นนะคะ คนไทยก็มีการคิดกันมาแล้วค่ะ ชื่อนามสกุลที่เพราะๆนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะได้นับญาติกันได้ถูกต้องนะคะ ซึ่งประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีชื่อนามสกุลหลากหลายมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับมาถึงขยายคลิปของเราวันนี้นะครับขอตั้งชื่อตอนว่าเหตุเกิดในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
โหอยากรู้แล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นเอาไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ชมคลิปของเราวันนี้กันนะครับก็สถานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาธรรมดาที่หลายคนไปซื้อของไปจับจ่ายซื้อสินค้าเข้าบ้านกันนี่แหละครับ
ค่ะ
ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
Oh, oh no.
ก็เกิดรถเข็นชนกันนะครับ
Uh-oh.
พี่ผู้ชายเสื้อเขียวท่านนี้ก็
Yeah, it's a little scuffed there.
เหมือนจะ หัวหมอยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็ออก แนวแกล้งๆด้วยครับนี่ครับคุณเอานามบัตรผมไปแล้วกันนะครับ
Here's my card, my insurance card. Do you have yours?
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว ประกันของผมเนี่ยจะโทรมาคุย
This is a new cart.
กับคุณ
I just got this.
เพราะว่าเราอุบัติเหตุรถชนกันแบบนี้
I'm
ประสานงาทีเดียวคงจะยอมกันไม่ได้
not joking. There we go. Oh yeah.
และยัง เพี้ยนไม่พอครับ
Oh, that's good. Oh, good. Excuse me, I have a wet face and hands.
เอาน้ำที่ เขาฉีดลงไปในผักเนี่ยครับแล้วยังมาถามบอกว่าเนี่ยคุณว่ามือผมสะอาดไหมนะครับพี่คนนี้ทำหน้าไม่ถูกเลยครับ
Oh, I'll get it. Don't worry about it, I'll get it. Hello?
หยิบกล่องซีเรียลอะไรก็ไม่รู้
No, no, no.
ครับมา
This is a box of crackers.
ที่ต่างว่าเป็น โทรศัพท์ นะครับ
No, no, it's not a phone. No, it's not a phone at all.
ตั้งใจจะให้เห็นนะครับแล้วก็ ดูสีหน้าของผู้หญิงคนนี้
No, don't worry about it. No problem. All right, here, you tell me how much my head weighs. Just tell me what it says.
คุณยายช่วยชั่งหัวผมหน่อยได้ไหมครับอยากจะรู้ว่าน้ำหนักมันยังไงคุณยายยังบอกเลยครับว่า
ก็ดูให้ดูนะ
หัวหนูหนักไม่เบาเหมือนกันนะลูก และอย่างคลิปท้ายนี้ครับก็ปิดท้ายกันเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับอันนี้เกิดขึ้นจริงไม่ได้เตรียมนะครับ
ค่ะ โอ้
จะกระโดดข้ามโชว์สาวซะหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่านะ
ค่ะ
เละเลยนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านอกเหนือจากคลิปท้ายเนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยนะครับที่เขาไปแกล้งกันเนี่ยเขาติดต่อกับทางห้างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ได้อยู่ดีๆเข้าไปนะ
โอ้ไม่งั้นอาจจะโดนพี่ๆรปภเชิญออกข้างนอกได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณคลิปจาก YouTube ด้วยนะคะ